Welcome to LDA Podcast Dance the Future สนับสนุนโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ AI แต่งเพลงได้ เขียนบทความได้ ตัดต่อหนังได้ งานด้านความคิดสร้างสรรค์กำลังจะถูก AI แทนที่เรื่องนี้จริงหรือไม่ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ เราคุยกันว่า AI จะเข้ามาแทนงานคนส่วนไหนบ้างเราก็เห็นไปแล้วนะคะว่างานที่ใช้ทักษะเฉพาะทางหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็มีมิติที่ AI เข้ามาทำหน้าที่แทนแล้ว เราจะมาพูดถึงมิติงานที่ความคิดสร้างสรรค์กันบ้างนะคะ เราพูดกันเสมอนะคะว่า AI สู้คนไม่ได้ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่าปัจจุบันค่ะมี AI ได้คืบคลานเข้ามาในวงการนี้แล้วเหมือนกัน เริ่มจากงานสาย production ค่ะ งานปกติสายนี้นะคะเป็นงาน craft ค่ะ ลองคิดดูว่ากว่าจะได้ผลงานออกมา 1 ชิ้นหนัง 1 เรื่องหรือคลิปสัก 1 คลิปเนี่ยนะคะต้องมีการเขียนบทเรียงเนื้อเรื่องใส่ storyboard mood board โอ้โหปรึกษากันเต็มที่ถ่ายทำตัดต่อใส่ sound effect ขั้นตอนแบบเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีการเอา AI มาช่วยในส่วนของการตัดต่อค่ะ เริ่มจากระดับภาพยนตร์ก่อนค่ะ 20th Century Studios เนี่ยนะคะเขาได้เอา IBM Watson ซึ่งก็เป็น AI ของฝั่ง IBM เนี่ยมาทำการตัดต่อ trailer หนังสยองขวัญเรื่องมอร์แกนค่ะ โดยวิธีการของเขานะคะ คือเขา train AI เนี่ยให้เรียนรู้ข้อมูลจากภาพยนตร์แนวเดียวกันกว่า100เรื่อง จนเข้าใจเรื่องของฉาก อารมณ์ โทนสีลำดับการเล่าเรื่องแล้วก็อื่นๆนะคะว่า pattern มันน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ ที่จะทำให้ trailer เนี่ยน่าดูปังแล้วก็ไปนะคะ จากนั้น AI ก็คัดเลือกฉากที่ดีที่สุดออกมายำเป็น trailer หนึ่งตัว ซึ่งดูผลงานแล้วเนี่ยโอ้มันก็ดูน่ากลัวจริงๆนะคะแทบไม่เชื่อเลยว่า AI เป็นคนทำสิ่งนี้ค่ะ และที่เด็ดเลยเนี่ยคือเวลาในการใช้ตัดต่อค่ะ ปกติถ้าใช้คนเนี่ยตัด trailer กว่าจะอันนี้มันมีเวลายิงสั้นๆใช่ไหมทำยังไงให้น่าดูที่สุดอาจจะใช้เวลา 10ถึง30 วันนะคะ แต่ว่า AI โดย IBM Watson เนี่ยใช้เวลาตัดแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนในระดับ User ค่ะ ก็มี AI มาช่วยในการตัดต่อเหมือนกัน อย่างที่หลายคนอาจจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะคะ แอป Quik ของ GoPro มี footage มาเขาก็จะยำยำยำปึ่งเป็นวิดีโอสำเร็จ 1 ตัว หรือว่ามีแอปที่เฟื่องเคยใช้ตอนที่ต้องไปต่างประเทศเองแล้วตัดคลิปไวๆลงอะไรเงี้ยก็คือ Magisto นะคะ อันนั้นก็พอใช้ได้ หรือว่าอย่างใน iPhone หรือว่าใน Android หลาย ๆ ค่ายนะคะ ในอัลบั้มรูปเขาเองเนี่ยก็มีฟีเจอร์ที่ทำให้เราสามารถสร้างวิดีโอขึ้นมาได้ตามหน้าคนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเลือก footage ทั้งภาพวิดีโออันไหนก็ได้ความยาวของคลิปนะคะ แล้วก็เลือก mood ที่เราอยากจะให้มันไป จากนั้นค่ะ AI ประมวลผลออกมาเป็นคลิปวิดีโอ 1 ตัวเสร็จสรรพใส่เพลงให้เรียบร้อยเลยค่ะ แต่ว่าพอไป zoom in ดูข้างในนะคะ การตัดต่อวิดีโอประเภทนี้ก็คือเป็นวิดีโอประเภทแบบ basic วิดีโอสั้นๆนะคะ ที่อาจจะแบบไม่ต้องการเนื้อหามากเน้นแบบความสวยงาม เน้นดนตรีนำเน้นแบบไฮไลท์นิดๆหน่อยๆ ถ้าเป็นคอนเทนต์วิดีโอประเภทที่แบบเน้นเนื้อหาหนักๆ AI ยังไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะนี่คือความสามารถระดับสูงนะคะ ต้องแบบใส่ insert ใส่ mood อะไรที่แบบAI ยังไปไม่ถึงค่ะ 2 ค่ะ งานสายดนตรี กว่าเราจะได้เพลงเพลงหนึ่งมาเนี่ยนะคะ ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์หลายมิติเทคนิคชั้นสูงหลายอย่างนะคะ ในการแต่งเนื้อร้องทำนองความรู้ทางด้านดนตรี แต่ว่ามีการเอา AI มาช่วยในส่วนนี้แล้วค่ะ ซึ่ง AI เข้ามาช่วยในส่วนของการแต่งทำนองเพลงค่ะ โดย AI นะคะเขาก็จะเรียนรู้จากเพลงประเภทต่างๆ ตั้งแต่ Dance Disco ป๊อปไปจนถึงคลาสสิก จากนั้นเรียนรู้ถึงจุดหนึ่งนะคะ AI ก็จะเลือกจังหวะโน้ต คอร์ด ความยาว แล้วก็แต่งขึ้นมาเป็นทำนองเพลงใหม่ได้เองค่ะ บริษัทใหญ่อย่าง Google นะคะ ถึงขั้นทำโปรเจกต์ Magenta ค่ะ เป็น AI เพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะและก็เพลงขึ้นมาโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ หรืออย่างสตาร์ทอัพก็มีเหมือนกันนะคะ ชื่อ AIVA อันนี้เนี่ยเขาก็มีการเอา AI มาช่วยแต่งทำนองเพลง Soundtrack เพื่อส่งให้กับลูกค้า ฟังแล้วก็เฮ้ยเพราะอยู่นะ แล้วศิลปินมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงนะคะ เฟื่องมีโอกาสได้ไปดูสารคดีของพี่ซีฉัปปวีมานะคะ เรื่องเกี่ยวกับ AI ศิลปะและความสมบูรณ์แบบ มีประโยคที่พี่โอมค็อกเทลพูดไว้แล้วเฟื่องรู้สึกว่าเออ อันนี้ดูใช่นะคะ เขาบอกว่าการที่ AI แต่งเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาได้เนี่ยมันเกิดจากการเรียนรู้ซ้ำๆใช่ไหมคะ ดังนั้นเพลงที่จะได้ออกมาก็คงเป็นได้แค่เพลงที่ดีเพลงหนึ่ง แต่ว่าจะไม่ได้เป็นเพลงที่แบบ break through นี่คือเพลงที่แบบสร้างสรรค์จากไอเดียใหม่ของมนุษย์แล้วไปแบบนั่งอยู่ในใจคนได้จริง ๆนะคะ ซึ่ง AI นะคะจะแต่งเพลงได้เก่งได้เร็วแค่ไหนเนี่ยก็ยังขาดความรู้สึกของความเป็นคน feeling ในการแต่งเพลงออกมาจากอารมณ์เหงาเศร้าที่แบบเป็น inner ของมนุษย์อยู่ดีค่ะ ใครสนใจก็ไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจพี่ซีนะคะ See Me Again ก็คือยาวมีหลายคนมาพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ น่าสนใจค่ะ 3 ค่ะ งานข่าวและงานเขียน การที่จะเขียนผลงานขึ้นมา 1 ชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวบทความนิยาย นิทาน ต้องอาศัยทักษะทางภาษานะคะ ใช้ภาษาให้สละสลวย มีการเรียงเนื้อเรื่องที่โอเค follow ง่าย แต่ว่าในยุคนี้ค่ะที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ต้องอาศัยความเร็วในการนำเสนอนะคะ บางครั้งใช้คนเขียนก็อาจจะไวไม่ทันใจ AI ก็เข้ามาช่วยในส่วนนี้ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าหลาย ๆ ข่าวที่เราอ่านกันของสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยใช้ AI ในการเขียน ยกตัวอย่างเช่น Bloomberg 1 ใน 3 เลยค่ะของข่าวของเขานะคะใช้ AI เห็นชัด ๆ เลยเนี่ยคือข่าวด้านการเงินแล้วก็หุ้นค่ะ AI เนี่ยมีความสามารถนะคะในการแยกแยะแล้วก็ย่อยข้อมูลทางการเงินที่มีเนื้อหายาวเหยียดออกมา และสามารถดึงข้อมูลสำคัญขึ้นมาเขียนเป็นข่าวได้ในทันทีนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันถ้าเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับการเงินใช่ปะกว่ามนุษย์จะนั่งเขียนโหต้องไปศึกษาหรือค้นหาข้อมูลใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ แต่ว่า AI ทำได้เลยเร็วมากๆ ไม่ใช่แค่ข่าวในวงการการเงินเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพวกข่าวที่ต้องอาศัยการอัปเดตไวๆทันต่อสถานการณ์ทันทีเนี่ย AI ก็สามารถทำได้ทันทีค่ะ เช่นข่าวกีฬา โยนข้อมูลให้เขาปุ๊บทำข่าวออกมาได้ปั๊บไวมากๆค่ะ หรืออย่าง BBC เองนะคะ ก็เคยมีการเอา AI มาช่วยเขียนข่าวเรื่องผลการเลือกตั้งทั่วประเทศทำให้มีบทความแล้วก็ข่าวออกมาพร้อมกันในชั่วข้ามคืนได้ ซึ่งถ้าเป็นคนเนี่ยไม่มีทางที่จะทำได้เยอะขนาดนั้นและเร็วขนาดนั้นได้เลยค่ะ งานเขียนสายภาษาสวยทางนักพัฒนา AI เขาก็ซุ่มทำเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ อย่าง OpenAI นะคะก็เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงทางด้านนี้นะคะเขาก็ออกมาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเขาได้สร้าง AI ที่เขียนภาษาได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วชื่อ GPT-2 แล้วก็ปีนี้เองค่ะ เขาก็พัฒนาตามมาติดๆนะคะ GPT-3 เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันแล้วก็เพิ่งเป็นข่าวดังไปเองนะคะ ว่ามีนักศึกษาเนี่ยใช้ AI ตัวนี้ในการเขียนบทความแนวแบบ Life Coach นิดนึง ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของบทความในเว็บแนวพัฒนาตัวเองเลยนะคะ แล้วว่า AI นะคะสามารถเขียนภาษาได้เนียนมากจนคนแบบจับไม่ได้ว่าเนี่ยไม่ใช่คนเขียนนะแต่เป็น AI เขียนแบบเข้าไปอ่านเยอะเลยล่ะค่ะ มิตินี้เหมือนจะดีแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันว่า AI จะสร้างข่าวปลอมเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวหาโอกาสมาเล่าต่อในครั้งหน้านะคะ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะคะ ส่วนตัวเฟื่องคิดว่า AI ในมิติของงานด้านความคิดสร้างสรรค์เนี่ย AI จะเข้ามาช่วยเราค่ะในการสร้างของที่เป็นแบบซ้ำๆๆๆเป็นร้อยๆอย่างร้อยๆแบบมาให้เราที่เป็นมนุษย์ที่มีความเป็นมนุษย์นี่แหละค่ะ เลือกอีกทีว่าอันไหนใช่ อันไหนแบบแบบเนี้ยมนุษย์ด้วยกันชอบ อันไหนควรจะไปปรับแต่งต่อนิดๆหน่อยๆ ก็มาช่วยทุ่นแรงของเราไปได้นะคะ และถ้าถามถึงในเชิงคุณค่าของผลงานนะคะ เนื่องจาก AI เนี่ยก็สร้างจากการเรียนรู้สิ่งซ้ำๆเป็น pattern เดิมๆ พอเกิดของใหม่ออกมาก็อาจจะเป็นแบบ pattern ที่มีกลิ่นอายแบบที่ได้บอกไปว่าอาจจะไม่ได้แบบ breakthrough แบบนั้น ซึ่งการผลิตผลงานหรือว่าชิ้นงานแบบนี้เนี่ยนะคะ จะเหมาะกับงานสายที่เป็นแบบเพื่อการค้าสุดๆเลยเน้นเยอะๆเร็วๆเหมือนกัน pattern คล้ายๆกันประมาณเนี้ยโอเค แต่ว่าในอีกมิติหนึ่งงานประเภทที่เป็นแบบ craft handmade unique แล้วก็จะมีความที่แบบใช้คนแล้วมีชิ้นเดียวในโลกเนี่ยจะ limited มากขึ้น แล้วก็อาจจะมีมูลค่าสูงขึ้น และเฟื่องเชื่อว่าคนจะโหยหาสิ่งที่เป็นมิตินี้แตกต่างมีเอกลักษณ์ของฉันมากกว่าที่แบบนี่มันก็เหมือนเหมือนกันนี่นา ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร สายงานไหนมีสิทธิ์ที่จะโดน AI เข้ามาได้ทั้งสิ้น แต่แน่นอนค่ะ AI ไม่ได้แทนได้ทุกฟังก์ชัน เขาทำได้แค่บางอย่างเท่านั้น ดังนั้น episode หน้าค่ะ เราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ แล้ว skill set ประมาณไหน หรือมันคือท่าไหนที่แบบเราจะต้องหนีไปเพื่อให้ AI ไม่มาทำงานแทนเรา แต่ AI เป็นผู้ช่วยเราแทน เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะคะใน Dance the Future Season 2 ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปจอยกันค่ะ ตอนนี้กลุ่มกำลังเติบโตเลยนะคะ Think Future ชุมชนคนทันโลกอนาคตคุยสนุกเลยล่ะค่ะ เจอกันในกลุ่ม Facebook นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Dance the future.